ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับสวัสดีกันอีกทีอีกครั้งครับ งานยุ่งยุ่งไม่ค่อยได้มีเวลาเจาะสถานีวันนี้ผมมาเยี่ยมชม นะครับภาพรวมรวมนะครับภาพรวมรวมในโรงงานนะครับกำลังติดตั้ง boiler ครับผม กำลังติดตั้ง boiler ใหม่ ครับผม จะดูใน ภาพรวมๆทั้งหมดของวันนี้ครับ ส่วนการเจาะลึกในแต่ละ สถานีแต่ละเครื่องจักรจะค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง hot water tank นะครับผม oil room ครับ CS tank screw press นะครับผม check breaker nut polishing drum นะครับ conveyor ต่างๆนะครับ vibrating screen นะครับ มีส่วนเหลือส่วนเกินกับคนล้อประจำโรงงานเลยครับคนนี้ครับผมครับ โอเคโอเคครับผมครับ